เพลงระฆังใจ เป็นอารยธรรมบำบัด จากไกรเทพ ดังแผ่วแว่วหวาน เสียงระฆัง ดังจากใจฉัน บอกสัญญาณ ว่าฉันรักเธอ เขาแล้ว เสียงแผ่วแผ่วไกล แต่มีความหมาย อันเพลิดเพลิว จำเรียงเจ้า แววแววสั่นระฆังใจ แฝงด้วยมนต์ขลัง ราวอารมณ์พรมกลิ่นมาลา ปลุกหัวใจ ความรักพลิ้วมา อ่อนไหว ฉันฝากความรัก กับระฆังคาน มนต์สานซึมใจ จงซึมซึ้งสวงใน จงสั่นระฆังใจ เธอได้ยินถึง กัน แฝงด้วยมนต์ขลัง ราวอารมณ์ พรมกลิ่นมาลา ปลุกหัวใจ ความรักพลิ้วมา อ่อนไหว ฉันฝากความรัก กับระฆังคาน มนต์สานซึมใจ จงซึมซึ้งสวงใน จงสั่นระฆังใจ เธอได้ยินถึง กัน